แสงสว่างจากโคมไฟหลากสีสันที่ถ่ายทอดเรื่องราวสัตว์ในตำนานจีนโบราณ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟรูปลิงเมา แมวที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และเว่ยโชสัตว์วิเศษผู้ขับไล่วิญญาณชั่วร้าย คือส่วนหนึ่งของการแสดงศิลปะโคมไฟยู่เหวียนในชุดจิตวิญญาณแห่งภูผาและมหาสมุทร ซึ่งจัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน หากยิ่งไปกว่าความสวยงามจากแสงไฟ เติ่งหุยหรือเทศกาลโคม ยังนับเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับคนจีน ทรงคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวจีนอีกด้วย
灯会是我们中国文化的一个非常重要的瑰宝。豫园灯会最早可以追溯到2000多年前的汉代，那么也是我们上海这个城市的起源。
คุณหูจุนเจีย
然后呢，这2年豫园灯会它真正发扬起来呢，是在我们这个明清，
รองประธานบริษัทยู่เหวียน เล่าถึงประวัติความเป็นมาของเทศกาลโคมไฟว่า
也就是上海这个城市真正的起源之后，豫园灯会就是作为豫园上海这个城市
เทศกาลโคม มีต้นกำเนิดในช่วงราชวงศ์ฮั่นของจีนเมื่อราวๆ 2,000 ปีก่อน
每年过年时候最重要的一个活动。那豫园灯会它不仅仅是代表上海的这个叫
หากเทศกาลโคมยู่เหวียน
灯会的这样的文化，
นับเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเซี่ยงไฮ้
同时也代表我们上海最重要的这个叫商业的文化。
ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปี
最早的上海的这种商业，我们包括我们的这个各种庙会，
ในช่วงเทศกาลตรุษจีน สำหรับชาวจีนแล้วการชมโคมไฟไม่เพียงเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านเท่านั้น
就是通过我们豫园这样的一个城市的灯会的来展示的。也就是往年我们中国人
หากยังสื่อความหมายถึงความหวัง
上海人每年忙了一年之后，就是在我们这个豫园的灯会期间，是尽情的享受我们各种的美食，提前我们更好的丰盈的这样一个记忆。
และความปรารถนาในการมีชีวิตที่ดี ไม่ต่างจากแสงสว่าง ที่เปล่งออกมา
所以豫园灯会就是我们上海
จากโคมไฟ
最传统。
แม้ศิลปะโคมไฟของจีนจะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ หากเทศกาลโคมยู่เหวียนซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ระดับชาติของจีน ก็มีจุดเด่นอยู่ที่การผสมผสานนวัตกรรมเข้ากับงานศิลปะแบบดั้งเดิม ประกอบกับเทคโนโลยีแสงสีที่ทันสมัย จนขึ้นชื่อว่าเป็นงานเทศกาลโคมที่มีความสวยงาม ตื่นตาตื่นใจ และได้รับความนิยมอย่างสูงในจีน การแสดงโคมไฟยู่เหวียนเพื่อฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนในครั้งนี้ ยังมีการนำเอกลักษณ์ของทั้งสองประเทศมาใช้ในการออกแบบ เช่นการนำดอกราชพฤกษ์ของไทยมาจัดวางกับโคมดอกโบตันของจีน
หนึ่งในไฮไลท์ของงานเทศกาลโคมเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนในครั้งนี้นะคะ ก็คือโคมรูปช้างที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้แหละค่ะ ที่ต้องเป็นช้างนะคะ ก็เพราะว่าช้างค่ะ มีความหมายทั้งสำหรับคนไทยและคนจีนนะคะ อย่างสำหรับคนไทยช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของเราค่ะ แต่สำหรับคนจีนนะคะ ช้างก็ยังมีความหมายมงคลสื่อถึงความปลอดภัยด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช้างก็ยังเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว ก็คล้ายกับความสัมพันธ์ของไทยจีน ที่จะมั่นคงยืนยาวหลังจากนี้ต่อไปอีกนานเลยนะคะ คล้ายๆกับคำที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆค่ะ ว่าจงไทยอี้เจียชิน จีนไทยใช่อื่นไกล พี่น้องกันนะคะ
เพราะเชื่อว่าแสงสว่างจากโคมไฟไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของชาวจีนเท่านั้น หากยังเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกสามารถชื่นชมความงามและมีความสุขร่วมกันได้ ซึ่งสำหรับคนแดนมังกรแล้ว โคมไฟยังแสดงถึงความเมตตา อบอุ่น เป็นมิตร และจริงใจของชาวจีน เทศกาลโคมไฟสานสัมพันธ์ไทยจีน จึงทำหน้าที่เป็นสะพาน เชื่อมสายใยระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน